ภู ฮอยหมาครับ เพียบเลย มื้อคืนเนี่ยหมามาเห่าแถวนี้แหละ สงสัยหมาป่าลงมา ฮอดพี้เลย ละงมเลย เห่าขนาด <coughs> ภูครับ วันที่ 21 แสงทันได้โผล่ครับ แสงยังไม่มา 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 ตะเว็นยังบ่ทันได้โผล่ 6 โมง รอแสงครับ <coughs> โอ้ การ รอแสง ครับผม ครับผม สวัสดีครับ รอแสงอยู่ เทิงภูครับ รอแสง รอแสง 6 โมง 25 แสงตะเว็นทางภูพาน ทางบ้านเพิ่นทันได้ขึ้นครับ รอแสงอันนี้ ตะวันตก ทิศตะวันออก รอแสงครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า ผานกแก้วคือเก่า บ่ได้ไปครับ ทันได้กลับ หานกแก้ว สุดผาหม่องนี้ครับ อ้อมไปหมดเลยเด่น หลวงตาอยู่เทิงๆ ครับ หลวงตาจำวัดอยู่หนึ่งรูป เทิงๆ ล่ะครับ ลาวอยู่เทิงๆ ใส่น้ำบ่อ ใส่น้ำบ่อเทิงภู น้ำลดลงแล้ว เดือนยังจะแลบหายครับเดือนก็ได้ อำเภอนาคู ผานกแก้ว ครับผมสวัสดีครับ ทักทายกันเด้อพี่น้องเอ้ย หุ่นภูพานอ้อมเลยครับภูพานนาคู สมเด็จ ไปทาง สมเด็จกุชินารายณ์ ผาเสวยทางบุญครับ ผาเสวย ข้ามภูพาน สั่งคอมเตาง่อย ไปทางบนครับ ผาคันโท ครับพี่น้อง ภูผายามมื้อเช้า ภูเขา ฝนลงมาสิงามครับตอนนี้ผมอยู่ทึ่ง ภูครับ บ่ได้พักแรมทั้งนี้อยู่ข้างล่าง ภูผา สวัสดีครับคุณสายใจผม ลูกชาติสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ ผานกแก้วครับ บ้านขามอำเภอ ตำบลนาคูครับตำบลนาคูอุ้ยอำเภอนาคูกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ อากาศดีเทิงภูผาครับ ไฟปลไฟใหม่ขามมากผู้เลยครับ นี่ไฟห้อยไฟใหม่ครับพี่น้องครับ ไฟใหม่ ขามมาจากหุ่นเลยครับขามมาไฟใหม่ลงมาเลย บ่รู้ว่าเกิดจากคนหรือจากธรรมชาติก็บ่รู้ แต่ใหม่ก่อนผมสิมาครับ บ้านนี้ก็สิ ฝนลงนี่ก็ดอกกระเจียวก็สิขึ้นดอกกระเจียวก็จะขึ้น เห็ดก็สิออก อีกบ่โดนครับเห็ดนี่แต่ว่าดอกกระเจียวสิออกก่อน เสียงเล่ไล่จักจั่น บ่ค่อยหลายมันสิอยู่เทิงๆพุ่นครับ จักจั่น ข้างบนนี่หน้าคู่ไปข้างบนนี่ผานกแก้วนี่สิมี หมาป่าครับหมาป่าแล้วก็ลิงครับข้างบนนี่ลิงครับ หลวงตาว่าเราปลูก กล้วยปลูก บักฮุงนี่ลงมากินหมด <laughs> แต่ว่าลิงน่ะเราบ่ลงมาฮอดตีนภูหรอกครับบ่ถึง เราก็อยู่ของเราพู้นล่ะส่วนโซนของเราพู้นล่ะ คือบ่เห็นน่าสิอยู่ในจั่งใดบุ พากันอยู่เป็น สังคมอีกสังคมหนึ่งของเรา นาคูครับ สูงอยู่เด้อครับมันเป็นผาหิน หินทราย ใต้นี่ก็เป็น หมู่บ้านครับ พูดไปอีกบ้านขาม สวัสดีครับ ทักทายนะครับ ทักทายด้วยนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวโอ้ นี่ก็สิมีช่วงนี้เพิ่นสิขึ้นหาผักหวานป่าครับ ผักหวานปง ผักหวานจะปง ผักหวานเริ่มสิปงแล้ว ผมอยู่นี่ครับ โขดหินครับพี่น้องครับ ได้ยินเสียงผู้ใหญ่บ้านอยู่ จักหน้อยแม่ออกแม่จังหันกับสิมาครับเนี่ยทาง ขึ้นวัดครับทางขึ้นไปวัด ทางขึ้นไปวัด บางคนก็มาเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวกันแถวนี้แหละครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงกระบือ กันทั้งสี่ ในภู ของปุงของปลา อุทยานก็มีนะครับอุทยานแต่ว่าเพิ่นไปตัดต้นไม้เด้อล่ะอย่าไปตัดของเพิ่น ช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติ โขดหินไหล ตะเว้นขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ ถาแสงขึ้นแล้วเห็นแล้ว แสงตะวันขึ้นแล้วครับพี่น้อง ติดตามแต่ แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ตัว โอ้ แป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ย เป็นยังสี่ โทรศัพท์ผม บินบ่นอ มันยังเนาะ แสงเริ่มขึ้นแล้วครับ แสงตะวันมาแล้ว เห็นแล้วนะครับเนาะ แสงแรก แสงตะวันมาแล้วครับ ผานกแก้ว มาแล้วครับ พี่น้องครับ แสงตะเวนโผล่มาแล้ว อ๋อ ไฟหมดแล้วทีนี้ เพชรว่าไงครับ โอเคครับ พี่น้องครับ ขอลงก่อนเด้อครับเด้อ แบตมันคือชาร์จมาคักแล้ว